นี่คือคำคมที่น่าจดจำเกี่ยวกับ Bitcoin หนึ่ง Bitcoin เป็นความสำเร็จด้านการเข้ารหัสที่น่าทึ่ง และความสามารถในการสร้างบางสิ่งที่ไม่สามารถทำซ้ำได้ในโลกดิจิทัลนั้นมีคุณค่ามหาศาล เอริก ชมิด อดีต ซี อี โอ ของ Google สอง Bitcoin คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สกุลเงินที่ไม่ต้องการรัฐบาลบางสิ่งที่จำเป็นและเร่งด่วน นาซิม นิโคลัส ทาเลบ ผู้เขียน The Black Swan สาม ผมเชื่อว่า Bitcoin เป็นเงินเข้ารหัสสกุลแรกที่มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงโลกได้ ปีเตอร์ที ผู้ร่วมก่อตั้ง PayPal สี่ Bitcoin จะทำกับธนาคารในสิ่งเดียวกับที่อีเมลทำกับไปรษณีย์ ริก ฟอกเวนส์ ผู้ก่อตั้งพรรคไพเรตของสวีเดน ห้า Bitcoin ไม่ใช่สกุลเงินสำหรับรัฐบาลมันเป็นสกุลเงินสากลสำหรับประชาชน เวนซิสคาซอเรส ซี อี โอ ของซอโพ หก Bitcoin เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกนับตั้งแต่การเกิดขึ้นของอินเทอร์เน็ต โรเจอร์เวอร์ นักลงทุน Bitcoin ยุคแรก เจ็ด ธนาคารกลางสหรัฐไม่มีอำนาจในการกำกับดูแลหรือควบคุม Bitcoin ในทางใดๆ เจเน็ต เยลเลน อดีตประธานธนาคารกลางสหรัฐ แปด Bitcoin มอบวิธีการให้เราเป็นครั้งแรกที่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตรายหนึ่งสามารถโอนทรัพย์สินดิจิทัลชิ้นหนึ่งให้กับผู้ใช้อินเทอร์เน็ตรายอื่นได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจ มาร์ค แอนดรีเซน ผู้ร่วมก่อตั้ง Netscape เก้า Bitcoin คือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่น่าทึ่ง บิล เกตส์ ผู้ร่วมก่อตั้ง Microsoft สิบ Bitcoin น่าตื่นเต้นเพราะมันแสดงให้เห็นว่ามันสามารถทำให้ต้นทุนต่ำแค่ไหน Bitcoin ดีกว่าสกุลเงินตรงที่คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในที่เดียวกันและแน่นอนว่าสำหรับการทำธุรกรรมขนาดใหญ่สกุลเงินปกติอาจไม่สะดวก บิล เกต คำคมเหล่านี้สะท้อนมุมมองที่หลากหลายและศักยภาพการปฏิวัติของ Bitcoin ในอุตสาหกรรมและภาคส่วนต่างๆ